ค่ะทุกคนค่ะเราก็ถึงสถานที่ท่องเที่ยวเราแล้วนะคะ ก็คือ strasbourg ของประเทศฝรั่งเศส ก็ลากกระเป๋าจาก parking นะคะ ที่จอดรถไปที่โรงแรมค่ะ ทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะ มันก็ไม่ไกลแป๊บหนึ่งนะคะ ถึงโรงแรมแล้วนะคะ ถึงโรงแรมแล้ว โรงแรมก็ประมาณนี้แหละค่ะ พออยู่ได้ พวกเราไม่เช่าโรงแรมเลิศหรูอลังการ แต่พอเอากระเป๋าเข้าโรงแรมเสร็จแล้วก็มาเดินเที่ยวในเมืองกันก็คือ อันนี้โบสถ์นะคะ โบสถ์เก่าแก่ที่นักท่องเที่ยวใครๆมาเมืองนี้ต้องมาที่นี่นะคะ ถ้าไม่ได้มาที่นี่ก็มาไม่ถึง นี่ค่ะ แวดนาว เกียก
Katedral.
โอ้ย
Katedral.
ยะได้ยินเสียงลุงบอกไหมคะ ก็ ถ้าใครไม่มาตรงนี้ก็เหมือนมาไม่ถึงเมืองนี้นะคะ นี่ค่ะ สาวพิจิตรก็พากันเที่ยวเดินเที่ยวเป้าหมายของเรา4 วัน สาวพิจิตรก็เอา เล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะเผื่อใครมาก็จะได้ว่าเป็นแนวทางบ้างว่าเออเมืองนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะ อยากไปเที่ยวบ้างจังเลยอะไรประมาณนี้ละค่ะ นี่ค่ะ คนเมืองนอกคนประเทศเดนมาร์กนะคะ เขาจะมีholiday หรือปีนึงจะมีพักงาน 5 อาทิตย์นะคะ 5 อาทิตย์ 6 อาทิตย์ ก็บางคนก็ออกเที่ยว 3 อาทิตย์ บางคนก็ออก 2 อาทิตย์ แต่เขามีพัก 6 อาทิตย์นะคะ แล้วแต่ ก็บางคนก็ฟาดยาวไปเลยนะคะ 5 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ ถ้าไปเมืองไทยเราก็ใช้เวลานานอยู่ 4 อาทิตย์ค่ะ ก็ตึกก็เก่าๆ ก็สวยงามแบบของเขาอะค่ะ บ้านเราก็อีกแบบ บ้านเขาก็อีกแบบ นี่ก็ สาวพิจิตรไม่รู้ว่ามันเป็น บ้านเราไม่ใช่แม่น้ำนะคะ ที่เป็นคลองซอยออกไปเหมือนคลองแสนแสบหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็ผ่าเมืองเลยนะคะนะแต่น้ำก็ใสมาก เพราะน้ำมันเป็นน้ำถ่ายเทค่ะทุกคนค่ะ ที่นี่มันจะมีสายน้ำสี่สายมารวมกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตอนจบนะคะ ทุกคน จะเห็นว่าแม่น้ำสี่สายมันจะรวมกันแบบไหนสาวพิจิตรก็ถ่ายไว้ให้ดูเหมือนกัน นี่ค่ะ ก็ร้านดอกไม้เป็นร้านอาหารดอกประดับประดาดอกไม้สวยงามมาก แต่กล้องสาวพิจิตรมันไม่ค่อยชัด เลยไม่เห็นสีของดอกไม้ น้ำก็ประมาณนี้นะคะคลองซอย เรือก็ล่องเรือ
Kommer vandet op.
มาหารักเรื่อยไปนี่ค่ะ
Ligesom i Bangkok.
ผู้ใดมานี่ก็จะมาล่องเรือหารักก็มากันเลยเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ เขาก็จะมี 14 ยูโรเด้อค่ะ 14 ยูโร ก็ ครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะ12ยูโรครึ่งชั่วโมง14ยูโร1ชั่วโมงหรืออะไรประมาณนี้แหละค่ะก็รอบใหญ่รอบเล็กนะคะค่าเรือล่อง ค่านั่งเรือล่องเรือนะคะสาวพิจิตรก็พูดไม่ค่อยถูกก็ขอขมาประตูน้ำก็มีปิดมีเปิดเพื่อที่จะให้ระดับน้ำมันสูงเท่ากันแล้วเรือก็จะได้แล่นออกไปนะคะ ก็พวกเราก็เดินตามคลองมา นี่ค่ะทุกคนค่ะก็ฝรั่งเศสก็ จะมีหลากหลายผิวนะคะสีผิวจะมีคนสีผิวอยู่เยอะมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ก็ บางที่ก็มีทั้งสีผิวน่ารักและสีผิวไม่น่ารักนะคะก็เดินก็ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าจะเดินไปทางไหนก็ ให้ระมัดระวังการ ถูกล้วงกระเป๋าหรือลักเล็กขโมยน้อยหรือ ให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะนี่ก็ดอกไม้สวยๆน้ำประตูน้ำก็เดินรอบไม่น่าเบื่อนะคะไม่น่าเบื่อก็มีอะไรสวยๆเยอะแยะสาวพิจิตรก็เอามาให้ดูนี่ค่ะก็ ชอบก็วนตอนนี้วนอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่ามันเป็นใจกลางของเมืองเนาะทุกคนค่ะเป็นใจกลางของเมืองสาวพิจิตรก็พาวนอยู่นี่แหละตอนนี้ออกจากโรงแรมอยู่โรงแรมนี่แหละก็ย่างออกมากันได้จ้ะ นี่ค่ะน้ำทั้ง4สายไหลเข้ามารวมกันนะคะเห็นบอกค่ะ1 1 1ช่อง2ช่อง1ช่อง2ช่อง3ช่องอี2ช่องนี้จะเป็นน้ำ1สายนะคะแล้วก็ด้านนู้นอีก1สายเดี๋ยวก็ดูไปด้วยกันนะคะสาวพิจิตรก็วนๆให้ดูนะคะทุกคนค่ะ ถ้าด้านนี้อีก2ดูที่สาวพิจิตรจะ beautiful นะ นี่ค่ะเรือก็กำลังหมุนวนนะคะ ผัวก็ซี่ไอ้ดอกไม้ให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่นะคะสายน้ำออกมาแต่ละช่องละช่องเลยนะคะทุกคนค่ะนี่ค่ะ ออกน้ำมาแต่ละช่องเลยนะคะสี่สายออกมารวมกันเรือก็จะล่องแต่ละสายละสายนะคะ นี่ค่ะทำไมน้ำเขาถึงสะอาดเพราะว่าน้ำมันไหลเวียนตลอดนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนค่ะสาวพิจิตรก็เอาเล็กๆน้อยๆมาฝากได้จ้ะทุกคนวันนี้ก็ เอาเมือง strasbourg มาให้ชมนะคะของประเทศฝรั่งเศส ใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็แนะนำเลยนะคะก็น่าเที่ยวเหมือนกันสาวพิจิตรก็คิดว่าโอเคอยู่นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะพอรวมกันแล้วก็จะมี น้ำทั้ง4ช่องไหลเข้ามารวมกันแล้วก็เป็นช่องใหญ่ที่เรือล่องไปนี่นะคะ นี่ค่ะทุกคน ดูไปด้วยกันนะคะ ก็มีรถไฟจะมี2ขบวนนะคะขบวนนี้จะวิ่งมาด้านนี้นะคะ แล้วจะมีอีกขบวนหนึ่งก็ส่งไปทางอีกด้านหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ ขบวนรถไฟของนักท่องเที่ยว ค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์กดติดตามให้สาวพิจิตรนะเด้อจ้าพี่น้องค่ะวันนี้ก็พามาเที่ยวกันเล็กๆน้อยที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็คือ strasbourg นะคะ strasbourg ก็นี่แหละค่ะวิวข้างหลัง วันนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาวพิจิตรนะเด้อจ้าบ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย